ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการสอนภาษาอินโดนีเซียในชุดภาษาอินโดนีเซียเพื่อการท่องเที่ยวนะคะแต่ละสัปดาห์ค่ะเราก็จะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็เช่นกันนะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการเที่ยวห้างนะคะก็ถือว่าเป็นการเที่ยวอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะอย่างเวลาเรา วันหยุดนะคะ ว่างๆเนี่ยนะคะก็อาจจะเบื่อเบื่ออยู่บ้านนะคะเราก็ไปเที่ยวที่ห้างนะคะก็มีอะไรหลายๆอย่างที่สามารถที่จะทำให้เราผ่อนคลายนะคะแล้วก็สนุกสนานเพลิดเพลินกันได้นะคะก็เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์นะคะที่อาจจะใช้ในห้างนะคะจะเริ่มต้นด้วย ประโยคของเราวันนี้นะคะ ประโยค เริ่มต้นรายการวันนี้นะคะจะขอพูดว่า ถ้าเราจะพูดว่าฉันกินข้าวเย็นนะคะกับเพื่อนที่ห้างบ่อยๆนะคะก็ กิจกรรมการทานข้าวนะคะก็เป็นอย่างหนึ่งที่มักจะทำในห้างนะคะโดยเฉพาะข้าวเย็น ฉะนั้นจะบอกว่ากินข้าวเย็นนะคะกับเพื่อนที่ห้างบ่อยๆด้วยนะคะมีคำว่าบ่อยๆ จะเริ่มต้นด้วยคำว่าฉันนะคะฉันก็คือซายาใช่ไหมคะอย่างที่เคยสอนหลายครั้งนะคะซายาแปลว่าฉันนะคะสามารถใช้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายได้นะคะเมื่อกี้เน้นว่ามีคำว่าบ่อยๆในประโยคนี้นะคะถ้าในภาษาอินโดนีเซีย ประโยคนะคะเมื่อเราจะใช้คำว่าบ่อยๆจะต้องนำคำว่าบ่อยๆนะคะขึ้นต้นคำกริยา นะคะเราทำอะไรบ่อยๆเนี่ยเราจะต้องเอาคำว่าบ่อยๆขึ้นก่อนแล้วก็ตามมาด้วยคำกริยาฉะนั้นในนี้เรามาดูซิว่าคำกริยาคืออะไรนะคะคำกริยาคือ makan ใช่ไหมคะคือกินข้าวคือ makan แล้วก็เพิ่มเติมข้อมูลว่าเป็นข้าวเย็นด้วยนะคะซึ่งมื้อเย็นเนี่ยสำหรับชาวอินโดนีเซียจะออกไปเวลาค่ำประมาณทุ่มหนึ่งนะคะประมาณนั้นฉะนั้นเขาก็จะใช้คำว่า makan แล้วก็ตามมาด้วยคำว่าค่ำก็คือ malam นะคะ makan malam นะคะยังจำได้ไหมคะ makan สะกดว่าอย่างไร จะเป็น M A K A N makan makan นะคะแล้วก็คำว่า malam นะคะ malam ก็คล้ายๆนะคะ ก็จะเป็น M A นะคะแล้วก็ต่อด้วย L แล้วก็ A แล้วก็ปิดท้ายด้วย M นะคะจะอ่านว่า malam malam นะคะ กินข้าวเย็นนะคะคือ makan malam นะคะอันนี้คือคำกริยาใช่ไหมคะฉะนั้นที่ มีคำว่าบ่อยๆนะคะเราจะต้องวางไว้หน้าคำกริยาคำว่าบ่อยๆคือคำว่า sering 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 นะคะ sering สะกดด้วย S E R I N G นะคะ sering sering นะคะแปลว่าบ่อย ฉะนั้นเราต้องพูดว่า saya แล้วบ่อยๆก่อนนะคะก็คือ sering แล้วก็ค่อยคำกริยา makan malam saya sering makan malam นะคะแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมคือกับเพื่อนนะคะ กับก็คือ dengan dengan นะคะแล้วก็เพื่อนก็คือ teman teman จำได้ไหมคะ teman สะกดด้วย T E M A N นะคะ teman teman นะคะ teman แปลว่าเพื่อนนะคะ กับเพื่อน dengan teman แล้วก็บอกสถานที่ก็คือที่ห้าง di Mal นะคะคำว่าห้างก็คือ Mal นั่นเองนะคะสะกดด้วย M A L นะคะ Mal ทีนี้ถ้าใครเขียนออกมาแล้วนะคะคือ M A L นะคะอาจจะเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะ มันสะกดด้วยตัว A ปกติแล้วในภาษาอินโดนีเซียเมื่อ สะกดด้วยสระ ที่ใช้สัญลักษณ์ A เนี่ยนะคะจะออกเสียง R ใช่ไหมคะอย่าง saya จะเขียนเป็น S A Y A อ่านว่า saya ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ในคำว่า Mal อันนี้ไม่ได้อ่านว่าเป็น mal นะคะคือ M A L เนี่ยนะคะหรือ M A เนี่ยปกติแล้วจะต้องออกเสียงว่า ma ใช่ไหมคะแล้วก็เติม L ข้างหลังก็จะเป็น mal นะคะแต่ในที่นี้มีเฉพาะบางคำนะคะที่อาจจะมีการออกเสียงคงเสียงภาษาเดิมนะคะภาษาเดิมก็คือหมายถึงภาษาที่เราหรือในภาษาอินโดนีเซียยืมคำมาอย่างเช่นภาษาอังกฤษเป็นต้นนะคะในคำนี้ก็คือยืมมาจากภาษาอังกฤษเช่นกันนะคะเป็นคำยืมมาจากภาษาอังกฤษ หรือในภาษาอินโดนีเซียก็คือสะกดเป็น MAL ตัวเดียวนะคะเราเคยเห็นคำว่า mall ที่หมายถึงห้างสรรพสินค้านะคะถ้าในภาษาอังกฤษจะเป็น L 2 ตัวอยู่ข้างหลัง MALL นะคะ mall เอาละค่ะเริ่มต้นตั้งแต่ต้นประโยคเลยนะคะคือฉันก็คือ saya นะคะแล้วก็ตามมาด้วยคำว่า sering ซึ่งแปลว่าบ่อยนะคะขึ้นต้นก่อนเลยขึ้นต้นคำกริยานะคะแล้วก็ข้าวเย็นหรือทานข้าวเย็นนะคะก็คือ makan malam กับเพื่อน dengan teman นะคะแล้วก็ที่ห้าง di mall นะคะ Saya sering makan malam dengan teman di mall นะคะท่านผู้ฟังลองพูดตามดิฉันช้าๆดูนะคะ Saya sering makan malam dengan Teman di Mal นะคะ Saya sering makan malam dengan teman di mall นะคะก็ที่จะต้อง ให้ความสำคัญดูนะคะก็คือตรงบ่อยๆอันนี้จำไว้ว่าถ้าเราจะพูดคำว่าบ่อยๆจะต้องอยู่หน้าคำกริยา ไม่ใช่แค่คำว่าบ่อยๆนะคะตามหลักไวยากรณ์แล้วเนี่ยอะไรที่เป็นความถี่หรือว่าความ บ่อยนะคะ ของกิจกรรมหรือว่า คำที่เป็นคำกริยาเนี่ยนะคะจะต้องวางไว้หน้าคำกริยาไม่ว่าจะเป็นคำว่าบ่อย นะ sering หรือคำว่านานๆทีเนี่ยนะคะหรือว่าตลอดเวลาแบบนี้นะคะจะต้องอยู่หน้าคำกริยานั่นเองต่อมาค่ะคำศัพท์ที่มักจะใช้ในห้างสรรพสินค้านะคะ จะเริ่มต้นด้วยคำว่า เวลาเราจะพูดว่าเดินเล่นในห้างนะคะเดินเล่นในห้างดิฉันเคยสอนไปว่าจะมีคำว่า wisata ที่หมายถึงการเที่ยวการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็จะมีอีกคำหนึ่งนะคะจะเป็นคำว่า jalan jalan อันนี้ก็เคย นำเสนอไปแล้วเช่นกันนะคะ คำว่า jalan jalan นะคะมันสามารถจะหมายถึงการเดินเล่นในสถานที่ที่อาจจะไม่ใช่ต่างจังหวัดไม่ใช่การไปเที่ยวต่างประเทศนะคะแต่ว่าการเดินเล่นนะคะในสถานที่แห่งหนึ่งอย่างเช่นห้างเป็นต้นเนี่ยก็สามารถใช้คำว่า jalan jalan เช่นกันนะคะฉะนั้นเราใช้คำว่า jalan jalan di mall ก็คือการ ไปเดินเล่นไปเที่ยวห้างแบบนี้นะคะ jalan jalan สะกดด้วย J A L A N นะคะแล้วก็ขีดกลางนะคะแล้วก็ J A L A N นะคะฉะนั้นจริงๆแล้วเหมือนกันนะคะ jalan นะคะแล้วก็ขีดแล้วก็ jalan อีกครั้งหนึ่งสองคำนั้นเหมือนกันนะคะจะหมายถึงเดินเล่นนั่นเองนะคะ มีแผนกอะไรบ้างนะคะในห้างเนี่ยนะคะอย่างแรกเลยขอจะตรงส่วนที่เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ จริงๆมีคำทับศัพท์ก็คือซุปเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกันนะคะแต่จะมีอีกคำหนึ่งที่เป็นภาษาอินโดนีเซียจะเรียกว่า swalayan นะคะ swalayan swalayan นะคะสะกดด้วย S W A L A Y A N นะคะ Swalayan Swalayan นะคะแปลว่าร้านสะดวกซื้อหรือว่าส่วนที่เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะแผนกประชาสัมพันธ์นะคะคำว่าแผนกจะเป็นคำว่า bagian นะคะ bagian ซึ่งคำว่า bagian ตรงนี้นอกจากสามารถใช้ในแผนกในห้างแล้วนะคะสามารถใช้เพื่อแทนคำว่าแผนกในออฟฟิศนะคะในสำนักงานก็ได้เช่นกันนะคะ bagian จะสะกดด้วย B A G I A N นะคะ bagian bagian นะคะ bagian bagian นะคะแปลว่าแผนกนะคะหรือส่วนก็ได้นะคะแล้วแผนกประชาสัมพันธ์นะคะเขาจะเรียกว่า bagian informasi informasi นะคะ informasi สะกดด้วย I N F O R M A S I นะคะ informasi informasi นะคะ bagian informasi นะคะแปลว่าแผนกประชาสัมพันธ์นั่นเองนะคะต่อมาค่ะคือ lift นะคะ จะเรียกได้หลายอย่างอาจจะเรียก lift เลยก็ได้นะคะหรืออีกคำหนึ่งจะเป็น elevator elevator นะคะสะกดด้วย E L E V A T O R นะคะ E L F A T O R นะคะ elevator V A เนี่ยนะคะออกเสียงเป็น fa ใช่ไหมคะเหมือนเสียง for fun เลยนะคะ fa แล้วก็ tor ต้อง tor นะคะเหมือน informasi เมื่อสักครู่นะคะ elevator นั่นก็คือ lift นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่มักจะเจอในห้างก็คือบันไดเลื่อนบันไดเลื่อนนะคะคือ escalator escalator ก็ยืมมาจากภาษาอังกฤษเช่นกันนะคะก็มาจากคำว่า escalator นะคะก็จะเป็น escalator สะกดนะคะคือ E S K A L A T O R นะคะ Eskalator นะคะ Eskalator ต่อมานะคะเมื่อเราจะถามหาถึงเวลาทำการว่าเวลาทำการของห้างเนี่ยตั้งแต่เวลาไหนถึงเวลาไหนนะคะเขาจะเรียกเวลาทำการว่า jam operasi jam operasi นะคะ J A M นะคะคือ jam แล้วก็เว้นวรรค operasi นะคะ O P E R A S I นะคะ operasi jam operasi นะคะคือเวลาทำการ ต่อไปนะคะจะดูแผนกต่างๆขอแผนกแรกคือแผนกเสื้อผ้าแล้วกันนะคะแผนกเสื้อผ้าจะเรียกว่า bagian pakaian bagian pakaian นะคะ pakaian สะกดด้วย P A K A I A N pakaian แปลว่าเสื้อผ้านะคะ bagian pakaian ก็คือแผนกเสื้อผ้าแล้วก็ตามมาด้วยผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็จะใช้คำว่า perempuan ก็ได้หรือ wanita ก็ได้นะคะเคยสอนเช่นกันนะคะสำหรับคำว่า wanita แปลว่าสุภาพสตรีหรือผู้หญิงนะคะมักจะพบในป้ายห้องน้ำนะคะถ้าในห้างเนี่ยนะคะถ้าเราหาห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงนะคะ สังเกตป้ายด้วยคำว่า wanita จะไม่ใช้คำว่า perempuan ที่หมายถึงผู้หญิงเช่นกันนะคะแต่ว่า ในภาษาอินโดนีเซียก็จะมีคำแบบนี้หลายๆคำนะคะว่าหนึ่งความหมายอาจจะมี 2-3 คำแต่ว่าจะต้องดูว่าเราจะใช้คำนั้นตรงไหนนะคะจะต้องถูก ที่ตั้งในการใช้ด้วยถูกกาลเทศะด้วยนะคะ
สถานีวิทยุศึกษา
ต่อมาค่ะก็คือแผนกรองเท้านะคะก็ใช้คำว่ารองเท้าไปเลยนะคะยังจำได้หรือเปล่า bagian แล้วก็รองเท้าคือ sepatu sepatu นะคะ สะกดด้วย S E P A T U sepatu นะคะก็คือรองเท้า ต่อไปแผนกกีฬานะคะแผนกกีฬาเราจะพูดว่า bagian อันนี้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ alat นะคะ olahraga alat olahraga alat นะคะนี่คือคำหนึ่งแล้วก็เว้นวรรค olahraga ก็คืออีกคำหนึ่งคำว่า alat แปลว่าอุปกรณ์นะคะ alat สะกดด้วย A L A T นะคะ alat อุปกรณ์นะคะอุปกรณ์แรกขอเป็นกีฬาก่อนนะคะ alat olahraga olahraga แปลว่ากีฬานะคะสะกดด้วย O L A H R A G A นะคะ Olahraga Olahraga นะคะคือแผนกกีฬานั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะคือแผนกเครื่องเขียนแผนกเครื่องเขียนนะคะก็ใช้ bagian แล้วก็ตามมาด้วย alat เหมือนกันนะคะแล้วก็คำต่อไปก็คือคำว่า tulis นะคะซึ่งแปลว่าเขียน tulis สะกดด้วย T U L I S นะคะ tulis bagian alat tulis นะคะ bagian alat tulis ก็แผนกเครื่องเขียนนั่นเองนะคะแผนกต่อไปคือแผนกเครื่องไฟฟ้านะคะขึ้นต้นด้วยเหมือนกันเลยค่ะ bagian แล้วก็ alat แล้วก็ตามมาด้วยคำว่า elektronik elektronik คือ electronic นั่นเองนะคะ แต่ในภาษาอินโดนีเซียจะสะกดด้วยตัว K แทนที่จะเป็นตัว C ฉะนั้นทั้งหมดคำว่า electronic จะเป็น E L E K T R O N I K electronic ก็คือเครื่องไฟฟ้า bagian alat elektronik นะคะ ต่อมาเป็นแผนกอุปกรณ์ภายในบ้านนะคะพวก ถังกะละมังนะคะต่างๆนะคะก็จะเป็น bagian alat นะคะอันนี้เหมือนกันแล้วก็ตามมาด้วย rumah tangga rumah tangga แปลว่าถ้าเป็นเรื่องของการแต่งงาน rumah tangga แปลว่าการใช้ชีวิตครอบครัวแต่ถ้าในเรื่องของสิ่งของนะคะ rumah tangga แปลว่าตัวบ้านและทุกอย่างภายในบ้านเราจะเรียกว่า rumah tangga คือคำว่า rumah แปลว่าบ้านคือตัวบ้านนะคะแล้วก็เราเติมคำว่า tangga ลงไป rumah tangga ก็จะหมายถึงทั้งบ้านทั้งทุกอย่างที่มีอยู่ภายในบ้านนะคะ rumah tangga rumah จะสะกดด้วย R U M A H เว้นวรรค T A N G G A นะคะ rumah tangga นะคะแปลว่าภายในบ้านนะคะบ้านและอุปกรณ์ต่างๆต่อมาคือแผนกความสวยความงามก็คือแผนกเครื่องสำอางถ้าในภาษาไทยนะคะ ในภาษาอินโดนีเซียเขาจะใช้คำว่าแผนกความสวยความงามก็คือ bagian แล้วก็คำว่า kecantikan bagian kecantikan kecantikan สะกดด้วย K E C A N T I K A N Kecantikan นะคะคือแผนกความสวยความงามก็คือแผนกที่ขายเครื่องสำอางนั่นเองนะคะต่อมาค่ะก็คือร้านหนังสือนะคะมีร้านหนังสือ ร้านหนังสือก็คือ Toko buku Toko buku นะคะ buku อันนี้แปลว่าหนังสือนะคะส่วน toko ก็คือร้านนั่นเองนะคะ toko buku ร้านหนังสือนะคะแล้วก็ ร้านขายยานะคะร้านขายยาก็จะใช้คำว่า toko เช่นกันนะคะ toko เมื่อสักครู่ยังไม่ได้สะกดให้ฟังนะ toko ก็คือ TOKO นั่นเองนะคะ toko แล้วก็ร้านขายยา obat นะคะ obat แปลว่ายานะคะเราเคยพูดถึง การไปร้านขายยาแล้วเหมือนกันนะคะ toko obat อันนี้แหละนะคะ ต่อมาก็คือรปภ.นะคะหรือว่าหน่วยรักษาความปลอดภัยนะคะ เราจะเรียกท่านๆเหล่านี้ว่า satpam นะคะ satpam สะกดด้วย S A T P A M นะคะ satpam นั่นเองนะคะแล้วก็อีกแผนกหนึ่งนะคะที่มีในห้างก็คือแคชเชียร์นะคะแคชเชียร์ก็จะเรียกว่า kasir นะคะสะกดด้วย K A S I R นะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นที่จอดรถนะคะที่จอดรถจะเรียกว่า parkir นะคะ parkir parkir นะคะสะกดด้วย P A R K I R นะคะอ่านว่า parkir parkir นะคะ parkir แล้วก็อีกที่หนึ่งจะเป็นโรงหนังนะคะมักพบในห้างเช่นกันนะคะโรงหนังจะเรียกว่า Bioskop Bioskop นะคะสะกดด้วย B I O S K O P นะคะ Bioskop นะคะเอาละค่ะทีนี้เรามาลองนำคำศัพท์เมื่อสักครู่นี้นะคะใส่ในประโยคนะคะ ประโยคแรกจะถามว่าอยู่ที่ไหนนะคะเวลาเราจะถามว่าอยู่ที่ไหนจำได้ไหมคะเราก็เติมคำว่าที่ไหนก็คือ di mana นะคะ di mana ฉะนั้นเวลาสมมุติเราจะถามว่าแผนกเครื่องสำอางนะคะอยู่ที่ไหนเราก็ถามว่า bagian kecantikan di mana นะคะ bagian kecantikan di mana นะคะ mana ก็ M A N A นะคะท่านผู้ฟังลองพูดตามดิฉันช้าๆนะคะ bagian kecantikan di mana นะคะ Bagian kecantikan di mana อย่างนี้เลยง่ายๆนะคะถ้าอยากจะถามว่าในร้านนี้ขายของที่เราต้องการมีหรือเปล่านะคะก็เราจะตั้งคำถามนะคะถ้าเราจำได้ไหมคะว่าถ้าเราอยากจะ ถามนะคะเป็นลักษณะคำถามที่เป็นหรือเปล่านะคะเราจะมีอยู่คำหนึ่งที่เป็นคีย์หรือว่าเป็นคำที่จะต้องใส่ในประโยคคำถามนั้นก็คือคำว่า apakah นะคะ apakah อันนี้จะหมายถึงว่าคำถามนั้นจะเป็นหรือเปล่านะสมมุติว่าเราจะถามว่าในร้านนี้ขาย บางอย่างอันนี้หรือเปล่านะคะสมมุติว่าจะถามว่าในร้านหนังสือนะคะมีขายแผนที่หรือเปล่านะคะเราก็ขึ้นต้นคำถามด้วย apakah นะคะ apakah สะกดด้วย A P A K A H อีกครั้งหนึ่งนะคะช้าๆ A P A K A H นะคะ apakah นะคะแล้วก็ ที่ก็คือ di นะคะแล้วก็ร้านก็คือ toko นะคะหนังสือ buku แล้วก็ขายก็คือ jual นะคะสะกดด้วย J U A L jual นะคะ J U A L jual jual นะคะคือขายแล้วก็แผนที่นะคะเขาเรียก peta peta นะคะสะกดด้วย P E T A อันนี้ก็เคยสอนมาแล้วเช่นกันนะคะ peta นะคะนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ร้านหนังสือนะคะขายแผนที่หรือเปล่านะคะเอาหรือเปล่าขึ้นก่อนเลย apakah แล้วก็ถามว่าที่ร้านหนังสือ di toko buku ขาย jual แผนที่ peta นะคะ apakah di toko buku jual peta อย่าลืมเสียงขึ้นด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังลองพูดตามดิฉันช้าๆนะคะ Apakah di toko buku jual peta นะคะ Apakah di toko buku jual peta อย่างนี้นะคะแล้วก็ประโยคอีกอันนึงจะบอกว่าที่จอดรถเต็มแล้วนะคะสั้นๆที่จอดรถเต็มแล้วที่จอดรถคือ parkir ใช่ไหมคะเมื่อกี้ parkir แล้วคำว่าเต็มแล้วจำได้ไหมคะถ้าเราจะพูดว่าแล้วเราจะต้องเอาคำว่าแล้วขึ้นต้นก่อนคำกริยาหรือคำคุณศัพท์ในที่นี้เราจะพูดว่าเต็มแล้วใช่ไหมคะเราก็ คำว่าเต็มก็คือ penuh นะคะอันนี้ก็เคยสอนตอนที่เราพูดถึงโรงแรมนะคะว่าโรงแรมเต็มก็จะใช้คำเดียวกันก็คือ penuh penuh นะคะแล้วก็จะขึ้นต้นด้วย sudah sudah penuh อันนี้ก็จะหมายถึงเต็มแล้ว penuh อันนี้คือเต็มเฉยๆและเราอยากจะบอกเต็มแล้วจะต้องเอาคำว่าแล้วเนี่ยขึ้นต้นคำก่อนก็จะเป็น sudah penuh นะคะ sudah นี่คือแล้วทำแล้วเป็นอย่างนั้นแล้วแบบนี้นะคะ ฉะนั้นที่จอดรถเต็มแล้วก็ต้องบอกว่า parkir sudah penuh parkir sudah penuh นะคะท่านผู้ฟังลองพูดตามดิฉันช้าๆดูนะคะ parkir sudah penuh นะคะ parkir sudah penuh นะคะอันนี้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในช่วงทบทวนค่ะ เข้ามาสู่ช่วงทบทวนนะคะเราก็จะนำเสนอคำต่างๆที่เรียนรู้นะคะในสัปดาห์นี้ให้ท่านผู้ฟังลองทบทวนนะคะจดจำดูว่า ถ้าเราจะไปใช้กับคำที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ จะใช้อย่างไร ขอประโยคแรกเลยนะคะลองทบทวนดูนะคะ ถ้าจะบอกว่าฉันจะซื้อ นะคะ สบู่อาบน้ำที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต นะคะ จำได้ไหมคะคำว่าซื้อคืออะไร หลายคนยังจำได้ membeli นั่นเองนะคะ beli หรือ membeli ใช่ไหมคะแล้วก็คำว่าสบู่อาบน้ำอันนี้อาจจะลืมไปแล้วเพราะว่าเราพูดถึงอุปกรณ์ส่วนตัวกันนานมากแล้วนะคะ จะทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือ sabun mandi นะคะ sabun mandi นะคะแล้วก็ที่ห้างก็จะที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะก็จะเป็น di swalayan
สถานีวิทยุศึกษา
นะก็จะเป็นยังไงคะฉันจะ ซื้อ สบู่อาบน้ำที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต saya ใช่ไหมคะฉันต้องการหรือจะ mau ใช่ไหมคะซื้อ membeli สบู่อาบน้ำ sabun mandi นะคะ ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต di swalayan Saya mau membeli sabun mandi di swalayan ท่านผู้ฟังลองพูดตามดิฉันช้าๆดูนะคะ Saya mau Membeli sabun mandi di swalayan นะคะแล้วก็อีกสักคำหนึ่งนะคะ จะถามว่าโรงหนังอยู่ชั้นไหนนะคะเราเคยเรียนการถามว่าอยู่ชั้นไหน Bioskop ก็คือโรงหนังใช่ไหมคะที่เราเรียนเมื่อสักครู่แล้วถามว่าอยู่ชั้นไหนก็จะเป็นอะไรคะ di แล้วก็ชั้นจำได้ไหมคะคือ lantai นะคะแล้วก็ถามว่า ชั้นไหนก็จะใช้คำว่าชั้นเท่าไหร่นั่นเองก็คือใช้คำว่า berapa ซึ่งแปลว่าเท่าไหร่ Bioskop di ชั้น lantai เท่าไหร่ berapa นะคะ Bioskop di lantai berapa นะคะ โรงหนัง di ก็คืออยู่ชั้นก็คือ lantai เท่าไหร่ก็คือ berapa Bioskop di lantai berapa นี่นะคะลองพูดตามดิฉันช้าๆนะคะ Bioskop di lantai berapa อันนี้คือถามว่าโรงหนังอยู่ชั้นไหนนั่นเองนะคะเอาละค่ะรายการสำหรับวันนี้นะคะสอนภาษาอินโดนีเซียก็หมดเวลาลงแล้วนะคะเราจะมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะส่วนจะเป็นเรื่องราวอะไรนะคะก็ติดตามฟังกันสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ดิฉันก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะด้วยคำว่าซัมไปจุมปาดาสวัสดีค่ะ